ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้คือวัฒนธรรมเก่าแก่ที่หลงเหลืออยู่ไม่กี่แห่งบนโลกใบนี้
โอ้ยบินแล้ว บินมาแล้ว
การล่าสัตว์ด้วยนกอินทรีหรือว่า Eagle Hunter นี่คือวิถีของชนเผ่าเร่ร่อนในเอเชียกลางที่สืบทอดกันมายาวนานหลายร้อยปี และยังมีหมู่บ้านเล็กๆในคีร์กีซสถานแห่งนี้ที่ยังคงรักษาธรรมเนียมนี้เอาไว้ได้ แม้ปัจจุบันจะเหลือผู้ฝึกแค่เพียงไม่กี่คนแล้วก็ตาม
ตัวนี้ห้าโล
ตอนนี้ห้าโล
อันนี้เป็น medium นะถ้าเป็นตัวใหญ่คือ
มีเดียม ประมาณเก้าโล
โอ้โห
แต่นี่ครับเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของปลายทางของ road trip ครั้งนี้นะ เพราะตลอดเส้นทางเราจะขับลัดเลาะไปทางตอนใต้ของทะเลสาบอิซิคุน ทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในคีร์กีซสถาน เราจะได้เจอกับธรรมชาติที่สวยงามเต็มไปด้วยเรื่องเล่าและตำนานที่ถ่ายทอดกันมารุ่นสู่รุ่น
จริงๆเหมาะสมกับคำว่า fairy tale มากเลยนะ เพราะว่าแบบสีต่างๆนานา มันแบบสวยจริงอะ
และนี่คือการ road trip ทางตอนใต้ของทะเลสาบอิซิคุน ประเทศคีร์กีซสถาน และสำหรับการเดินทางมาคีร์กีซสถานนะครับ เราบินมากับสายการบิน Air Astana นะครับ บินตรงจากไทยครับ ไปลงที่เมืองอัลมาตี้คาซัคสถานก่อนนะ แล้วเราถึงค่อยต่อเครื่องนะครับ ประมาณชั่วโมงนิดๆนะฮะ มาที่เมืองบิชเคกนะครับ คีร์กีซสถานได้เลย แล้วค่อยเที่ยวคีร์กีซสถานนะครับ ก็ถ้าใครจะมานะครับ บินกับ Air Astana ได้เลยสะดวกมาก
สวัสดีครับทุกคนนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ประเทศคีร์กีซสถานนะฮะ เดี๋ยวเราจะไป road trip กันต่อนะครับ ที่โซนฝั่งใต้คีร์กีซสถานนะฮะ ใต้ทะเลสาบนี่แหละนะ เดี๋ยวขับรถไปกัน แวะซื้อไก่นะ ไก่ เค เอฟ ซี แต่ไม่ใช่ เค เอฟ ซี ว่าเรานะครับ แต่เป็น Karakol Fried Chicken Karakol คือชื่อเมืองที่เราอยู่ตอนนี้นะครับ ที่เรากำลังจะเดินทางต่อเนี่ย แล้วเขาก็ใช้ชื่อว่า เค เอฟ ซี Karakol Fried Chicken ก็ได้เหรอวะ เออ โอเค ซื้อก่อนแล้วก็เดี๋ยวออกเดินทางนะฮะ ไป
ถ้าเวลาเราพูดถึงประเทศคีร์กีซสถานเนี่ยนะครับแน่นอนว่าธรรมชาตินี่คือแบบสิ่งที่เราต้องนึกถึงเป็นอันดับต้นๆเลยนะฮะเวลาเรามาเที่ยวถูกไหมแต่ต้องบอกนะครับว่าธรรมชาติสวยๆของที่นี่ครับแทบทุกที่เลยนะเขามีตำนานเรื่องเล่าซ่อนอยู่ด้วยนะครับเพราะว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของชาวคีร์กีซครับคือตั้งแต่สมัยโบราณเนี่ยพวกเขาเนี่ยใช้ชีวิตกันแบบชนเผ่าเร่ร่อนกันทำให้พวกเขาครับค่อนข้างมีความใกล้ชิดกับธรรมชาติมากๆซึ่งแต่ละสถานที่เนี่ยครับจะมีตำนานเรื่องเล่าที่บอกว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปรู้จักกับธรรมชาติที่เต็มไปด้วยเรื่องเล่าเหล่านี้กัน
ตรงนี้จะเป็นจุดที่เราแวะนะฮะ ชื่อว่า Seven Bull Rock นะครับ Seven Bull คือวัวเจ็ดตัว แล้วก็เป็นหินเนี่ย มันเหมือนหน้าวัวแบบยื่นออกมาเห็นปะแต่ว่าเหมือนมันต้องไปดูจากมุมสูงครับ เราจะลองบินโดรนดู แต่จริงๆอ่ะเขาก็มีคนที่ไปดูวิวจากด้านบนนู้นนะฮะ น่าจะเดินขึ้นไปได้ จริงๆต้องบอกว่าอันเนี้ยเขามีตำนานเรื่องเล่าด้วยนะครับ ว่าทำไมถึงเป็น Seven Bull อ่ะ ไปฟังกันก่อน ไปป้าบ
และที่แรกนี่คือ Seven Bull Rock นะครับผม หรือว่าในภาษาคีร์กีซเนี่ยจะเรียกว่าเจติโอกุช แปลตรงตัวว่าวัวทั้งเจ็ดครับ คือตรงหน้าผาสีแดงตรงนี้เนี่ยมีรูปร่างคล้ายกับวัวเจ็ดตัวนอนเรียงกันอยู่ โดยหินที่เห็นนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ยุคเทอร์เซียรีนะครับ ซึ่งอยู่ในช่วง หกสิบห้า ถึง หนึ่งจุดแปด ล้านปีก่อนนะ คือนานมากฮะ รูปทรงของหน้าผาครับ เกิดจากการสะสมตัวของตะกอนและการกัดเซาะของลม น้ำ และอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาหลายล้านปีฮะ และไม่ไกลกันนะครับ ยังมีหินอีกก้อนที่ชื่อว่า Broken Heart Rock รู้ไหมครับว่าหินทั้งสองแห่งนี้ครับ มีที่มาจากตำนานเรื่องเดียวกันนะฮะ ตำนานเล่าว่าครับ กาลครั้งหนึ่งฮะ มีข่านสองคนเป็นศัตรูกัน ข่านคนหนึ่งมีภรรยาที่งดงาม ส่วนอีกคนหนึ่งเนี่ยหลงไหลในความงามของนางครับ จนตัดสินใจลักพาตัวภรรยาของข่านอีกคนหนึ่งมาครับ แน่นอนครับว่าฝ่ายสามีเนี่ยไม่ยอมอยู่แล้วถูกไหม เขาส่งสารไปขู่ว่าหากไม่คืนภรรยามาจะยกทัพไปทำสงคราม ซึ่งข่านผู้ชั่วร้ายครับ โอ้โห ก็ไม่ได้ปฏิเสธที่จะคืนภรรยาให้นะครับ แต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าจะคืนมาแบบเป็นหรือตายฮะ ซึ่งไม่ค่อย make sense เลยใช่ไหม หลังจากนั้นครับเขาจัดงานเลี้ยงยิ่งใหญ่ครับถึง เจ็ด วัน และฆ่าวัววันละหนึ่งตัวเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองจนถึงวันสุดท้ายครับ เขาก็ฆ่าหญิงงามด้วยมือตัวเองเลย แต่แล้วสิ่งที่เขาไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ทันทีที่เลือดของหญิงสาวหยดลงบนพื้น กระแสน้ำร้อนก็พุ่งทะลักขึ้นมาจากใต้ดิน กวาดล้างข่านผู้ชั่วร้ายและผู้คนในเมืองไปจนหมดสิ้น ซึ่งจากตำนานนี้เนี่ยแหละครับทำให้เขาเชื่อกันว่าวัวทั้งเจ็ดแล้วสาวงามผู้นั้นได้กลายร่างเป็นหินวัวและหินหัวใจสลายมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเอง
ข้างหลังผมครับ Seven Bull Rock นะฮะ จริงๆที่เขาถ่ายรูปกันนะครับ ก็คือจะขึ้นไปเองข้างหลังเนี่ยเดินขึ้น ไม่รู้ว่ารถขึ้นได้ไหมฮะ มันมีทางรถวิ่งนะ แต่ไม่รู้ว่ายากหรือเปล่า แต่ประเด็นเลยคือวันนี้แดดมันไม่สวยแล้ว เมฆบางหมด ก็เลยรู้สึกว่าขึ้นไปก็ไม่คุ้ม เพราะก็ไม่ได้แสงที่สวยอยู่ดี ก็เลยอ่ะนะครับ แวะจอดแล้วก็ถ่ายโดรนให้ทุกคนดูว่าโอเคนี่เป็นหนึ่งในจุดท่องเที่ยวของเขานะจริงๆจากตรงนี้ไปเข้าไปข้างในอีกก็จะมีอารมณ์แบบว่าต้นไม้เป็นทุ่งทุ่งทุ่งสวยๆอะไรเงี้ย แต่คิดว่าคงไม่เข้าเพราะว่าเข้าไป ยี่สิบ ออก ยี่สิบ ก็ สี่สิบ กว่านาที จะไปอีกจุดหนึ่งเลยดีกว่า ซึ่งจุดนั้นก็จะเป็นคล้ายๆกัน เดี๋ยวเราขับรถไปก็น่าจะคุ้มกว่าสวัสดีที่นี่บาสกูลนะครับ วิวก็จะเป็น feel แบบต้นไม้ภูเขาคล้ายๆกับที่เราไปมาที่อาราชานนะ แต่ว่านี่ฮะท้อใจ คือแถวเนี้ยมันมีเป็นแบบที่พัก มียูทมีเต็นท์มีอะไรต่างๆ แล้วก็จริงๆฝนตกถึงบ่ายสามนะครับ นี่ก็บ่ายสองอีกชั่วโมงหนึ่งก็คงไม่น่าจะได้รอ ก็อาจจะให้ดูภาพปกติแล้วกันว่าปกติมันเป็นอย่างนี้ อ่า แต่วันนี้มันเป็นแบบนี้นะฮะ ดูสิทุกคน ว้าว
และตรงนี้นะครับคือหุบเขาบาสคูนนะครับเป็นหุบเขาที่เป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาเทียนซานอันกว้างใหญ่นั่นเองหลายคนเนี่ยยกให้ที่นี่เป็นหนึ่งในหุบเขาที่สวยที่สุดในคีร์กีซสถานเลยนะมีความยาวประมาณสิบกิโลเมตรนะครับและบริเวณหุบเขาเนี่ยจะมีน้ำตกอยู่แห่งหนึ่งด้วยซึ่งน้ำตกนี้ก็มีตำนานซ่อนอยู่อีกแล้วครับท่านตำนานเล่าว่ามีเสือดาวหิมะครับให้กำเนิดลูกเสือสามตัวและในระหว่างที่แม่เสือออกไปล่าอาหารเนี่ยลูกเสือทั้งสามได้บังเอิญพลัดตกจากหน้าผาจนได้รับบาดเจ็บ แม่เสือเนี่ยเพื่อกลับมาเห็นใช่ไหมเธอโอ้โหร้องไห้ครับด้วยความเศร้าโศกเสียใจน้ำตาที่ไหลออกมาเนี่ยกลายเป็นสายน้ำที่ตกลงมาจากหน้าผาสูงกลายเป็นน้ำตกแห่งนี้ครับและด้วยเหตุผลนี้เองครับน้ำตกนี้จึงเป็นที่รู้จักกันในชื่อน้ำตาเสือดาวหิมะนั่นเองและไม่เพียงแค่เรื่องเล่าในตำนานเท่านั้นนะหุบเขาบาสคูนเนี่ยยังมีความเกี่ยวข้องกับบุคคลสำคัญระดับโลกอีกด้วยนั่นคือยูริกาการินคุ้นๆใช่ไหมครับคนนี้คือนักบินอวกาศชาวโซเวียตและเป็นมนุษย์คนแรกของโลกที่ขึ้นสู่อวกาศและโคจรรอบโลกได้สำเร็จซึ่งหลังจากภารกิจประวัติศาสตร์นะครับผ่านไปไม่นานนะกาการินเนี่ยก็ได้เดินทางมายังหุบเขาแห่งนี้เพื่อพักฟื้นร่างกายในสถานพยาบาลที่จัดไว้สำหรับนักบินอวกาศโดยเฉพาะและเพื่อเป็นการระลึกถึงเขาครับจึงมีการสร้างรูปปั้นของยูริกาการินขึ้นที่หุบเขาบาสคูนแห่งนี้ด้วยเพราะฉะนั้นใครมาที่นี่ต้องแวะมาถ่ายรูปกับรูปปั้นแต่น่าเสียดายครับคือเรามาเนี่ยโอ้โหแบบฝนตกนะฮะก็เลยไม่มีภาพที่แบบสวยงามที่สุดให้ทุกคนเห็น
และตอนนี้ครับ ฝนหยุดแล้วครับเราขับออกมาปุ๊บสิบกว่านาทีหยุดเลย ก็เลยแบบเอ้าไหนๆก็ออกมาแล้วก็ไม่เป็นไรเราไปที่ต่อไปเลยคือต้องบอกว่าเมื่อกี้ฝนมันตกแรงมากเราก็เลยแบบไม่เข้าเพราะว่าแบบมันน่าจะแบบไม่สวยใช่ไหมแต่ตอนนี้มันหยุดแล้วฮะเดี๋ยวเราจะไปที่ Fairy Canyon ชื่อนี้ปะ Fairy มี Tail ด้วย Fairy Tail Fairy Tail นะครับเป็นแบบแคนยอนแบบในเทพนิยายอ่ะเออไปดูกันนะทุกคนไป ขับออกมานะครับริมถนนข้างทางดูหันไปดูภูเขาเวอร์มาก ทุกคนเห็นปะ คือภูเขาข้างหลังเขาสวยมากอะงงเลย ตรงนี้จะเป็นทางเข้า Fairy Tail Canyon นะครับผมยังไม่แน่ใจว่ามันอยู่ตรงไหนแต่ว่าตอนแรกขับมามันเหมือนแบบเป็นทางก่อสร้าง เดี๋ยวลองขึ้นไปดูข้างบนก่อนตรงนี้มันเป็นแคมป์เป็นที่พักมีห้องน้ำเป็นจุดจอดรถด้วยสรุปไม่ใช่ที่นี่เหรอ เออนี่มันเป็นร้านอาหาร อ๋อ เดินมาชี้ให้เหรอ คนดีเท่านั้นที่ทำอย่างนี้ โอ้นี่ลงทุนมากเลยนะ ทั้งที่เราไม่ได้ให้อะไรเขาเลยในชีวิตนี้ อ่า อ๋อ โอเค thank you thank you ดูดูดูนี่วิ่งกลับไปแล้วชีวิตเดินมาบอกทางนักท่องเที่ยวอ่ะสุดยอดเนี่ยโอเค ผิดที่ฮะไป ต้องขับเข้าไปต่อนะครับประมาณโลกว่านะครับนี่ทางที่เราเข้ามาฮะคือป้ายข้างหน้าครับมันไม่ได้เป็นภาษาอังกฤษเราเลยไม่รู้มันคือตรงนี้แต่ว่ามีป้ายใหญ่บอกว่ามาทางนี้แต่ว่ามาถึงปุ๊บเลยขึ้นไปจอดข้างบนเพราะคิดว่าเป็นที่จอดเขามี ไอ้นี่กั้นด้วยนะต้องจ่ายตังค์ห้าสิบซอมโอเค สองร้อยบาท อ๋อร้อยหกสิบบาทต่อคน
สิบแปดบาทเอง
อ๋อสิบแปดบาทเหรอ คำนวณอะไรวะเนี่ย คนละสิบแปดบาทตีว่ายี่สิบอ่ะเป็นภูเขาหลากสีนะครับทางเป็นออฟโรดนิดหน่อยหลายคันนะครับขับผ่านเราต้องหลบให้ก่อนนะว้าว ทางมันเป็นแบบในหุบเขาอะ แคนยอนนี่ feel เหมือนแบบที่อเมริกาเลยนะเนี่ยแบบเนี้ยเข้าไปในแคนยอน ไปดูกัน
และแล้วนะฮะเราก็มาถึงหนึ่งในไฮไลท์ธรรมชาติของคีร์กีซสถานกันครับที่นี่เป็นลักษณะเป็นแคนยอนนะมีชื่อว่า Fairy Tale Canyon หรือชื่อท้องถิ่นคือ Skazka Canyon คำว่า Skazka เนี่ยเป็นภาษารัสเซียครับแปลว่าเทพนิยายเพราะว่าที่นี่มีภูเขาหินทรายรูปร่างแปลกตาถูกลมฝนกัดเซาะมาเป็นเวลาล้านปีจนดูเหมือนคล้ายสิ่งก่อสร้างในแฟนตาซีเลยนะและแน่นอนนะฮะว่าพอขึ้นชื่อว่าแคนยอนแห่งเทพนิยายแล้วเนี่ยก็มีตำนานเรื่องเล่าอีกแล้วครับท่านเขาเล่าว่านะครับเมื่อก่อนเนี่ยทะเลสาบอิซิคุนเนี่ยไม่ได้เป็นทะเลสาบแบบนี้นะแต่ว่าในแอ่งของอิซิคุนเนี่ยเคยมีเมืองที่รุ่งเรืองมากๆมาก่อนจนวันหนึ่งมังกรเจ็ดหัวตกหลุมรักกับหญิงสาวชาวเมืองแต่เธอปฏิเสธครับมังกรก็เลยสาปว่าทุกคืนพระจันทร์เต็มดวงน้ำจะท่วมแอ่งนี้จนกว่าเธอจะยอมเปลี่ยนใจซึ่งชาวเมืองเนี่ยก็พยายามป้องกันนะครับโดยการปิดบ่อน้ำที่เป็นต้นเหตุก่อนถึงวันเพ็ญทุกครั้ง แต่พอถึงคิวของหญิงสาวเธอกลับลืมปิดครับน้ำจึงทะลักขึ้นมาท่วมทั้งเมืองจนในที่สุดกลายเป็นทะเลสาบอิซิคุนในปัจจุบันและพอมังกรตื่นจากการหลับไหลที่ยาวนานเขาก็มาเห็นว่าน้ำได้ท่วมทั้งเมืองและหญิงที่เขารักไปแล้วมังกรครับโอ้โหแบบเสียใจมากจนแข็งกลายเป็นหินเฉยเลยนะและจุดที่มังกรกลายเป็นหินก็คือแคนยอนแห่งนี้นั่นเองเขาบอกว่าถ้ามองดีๆครับจะเห็นแนวหินคล้ายมังกรด้วยซึ่งอันนี้นะครับผมว่าก็แล้วแต่จินตนาการของแต่ละคนเลยนะครับว่าจะมองเป็นอะไรแต่หลายๆจุดเนี่ยเขาจินตนาการว่าเป็นปราสาทบ้างเป็นกำแพงเมืองจีนบ้างแล้วก็เป็นจุดที่มีหินหลายๆสีด้วยนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่สวยงามมากครับเหมาะกับการมาเที่ยวและถ่ายรูป
ถึงแล้วของจริงครับแถวนี้เขาก็มีการแบบ decorate นะฮะไม่ใช่ decorate หรอกเขาเรียกว่า yurt เป็นเต็นท์แบบ local ของเขาแล้วก็ทางเข้ามีของขายก็คือเหมือนเขาจะขึ้นไปข้างบนแล้วถ่ายรูปเลยครับ คือมันน่าจะต้องเดินนะครับแต่ว่าน่าจะมีหลายจุดเนี่ยจากจุดที่เราอยู่คืออันไหนนะหนึ่งใช่ไหม
ใช่ เราจะเดินไปแค่สอง
อ๋อเดินไปแค่สองซึ่งใช้เวลาสิบห้านาทีเท่านั้น
ห้าร้อยเมตร
เป็นห้าร้อยเมตรนะแต่อันอื่นจะประมาณเกือบโลอ่าโอเคนี่ชุดนักรบสมัยนั้นเหรอเท่มาก โหมีดาบด้วยอ๋อเขามีให้เช่าชุดไปถ่ายนะครับสองร้อยซอมเช่าแล้วก็ไปใส่ถ่ายรูปได้ ถ่ายไม่พอนี่ฮะคุณจะได้นั่งบัลลังก์นะครับโทรน ทางเดินคือจะดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะ แล้วก็เดินขึ้นนะครับเท่านั้นดูไม่ได้เดินยากขนาดนั้นระยะทางมันไม่ได้ไกลนะครับแค่ประมาณโลนึงอะไรครับเนี่ยโอ้ยโอ้ยตัวใหญ่มาก แล้วบินแบบวนรอบเหมือนเสียงโดรนอะ โอ้โหเส้นทางที่เราต้องก้าวไปว้าว จุดที่มีคนถ่ายอยู่ก็คือจุดที่น่าจะสวยต้องขึ้นไม่เห็นก่อนไปฮะฮึบฮึจริงๆก็ถ้าเหยียบตามร่องก็จะดูขึ้นไม่ยากเท่าไหร่เหมือนจะยากแต่จริงก็ได้อยู่ ขึ้นมาถึงข้างบนแล้ว พร้อมยังทุกคน แล้วตะโกนพร้อมกันว่า โห วิลสัน เฮ้ยสวยจริง โห มันเหมือนปราสาทเลยอะ โหตรงนู้นก็สวย สวยมาก แต่จริงๆต้องระวังมากครับมันลื่นได้เพราะว่ามันเป็นเศษๆหินหินว้าว เฮ้ยเสียว นี่โอ้โห โหเดินเหมือนอพยพจริงๆเราแค่เหยียบไปตามร่องก็พอแล้วมั้ง ค่อยๆไปนี่เนี่ยมันมีร่องอยู่เห็นไหม เออค่อยไปตามนี่นี่ เอาจริงผมว่าแอบอันตรายเหมือนกันขาลงนี่มันดูลื่นๆเนี่ยเพราะว่าพื้นมันเป็นทรายหมดเลยนะ เวลาลงมามันก็จะแบบหวาดเสียวดูพวกคนกลุ่มนั้นสิครับเห็นไหมเขาลงด้วยความหวาดระแวง โอ้ ตรงนี้ครับหินสวยมากแบบมันเป็น layer หลายๆสีอ่ะมีเหลืองมีแดงมีม่วง มีส้ม โอ้จริงๆเหมาะสมกับคำว่า fairy tale มากนะเพราะว่าแบบสีต่างๆนานามันแบบสวยจริงอ่ะ โอ้เข้ามาข้างในแบบ นี่เตารีดปะเนี่ยนี่ คือแต่ละจุดมันแบบอลังมากอ่ะ คือเหมือนตรงนี้มันมีแต่แบบหินหน้าตาประหลาดทั้งนั้นเลยฮะดูรูปทรงเขาดิและข้างล่างก็เป็นแบบสีๆอีกอะ ที่นี่ถ่ายรูปได้เยอะอยู่นะ
โอเค
นี่
โอเคหนึ่งสองสาม
นี่ฮะ โอ้
โอเค
ดูสิ
ไปไป
ไปไปเนี่ยไปไหนก็ไป
ไป ไป ไปไป
นี่
อ่ะแนวนอนแนวนอน
เห็นไหม ตรงนี้ก็สวยได้รูปเยอะ มันสุดยอดมากจริงๆครับทุกคน คือ <laughs> ถ่ายเสร็จปุ๊บแดดออกครับ บ้าบอ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องย้ายไปอีกโลนึงนะฮะจะบอกว่าสวยมากเลยที่นี่ ทุกคนน่าจะได้เห็นรูปแล้ว footage แล้วนะครับที่เราถ่ายมา คือแบบโหแบบไม่รู้ว่ามีสวยขนาดนี้ที่คีร์กีซด้วย จริงๆ อันเนี้ยไม่ได้อยู่ในหัวเลยนะตอนจะมา แต่ว่าโอเคมีการหารูปไปบ้าง พอมาสถานที่จริงอ่ะไอ้ตรงสีสีนี่สวยมาก แต่คนไม่ค่อยพูดถึงเท่าไหร่แปลก นะฮะ move ไป location ต่อไปกัน โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองโบคอนเบโว ใช่ คือที่เนี่ยเขาจะมีเป็นแบบครอบครัวที่เขาแบบว่าเป็นคนเลี้ยงอินทรีที่เราจะเคยเห็นเนาะแต่แถบแบบเช่นแบบฝั่งเอเชียกลางอะไรอย่างเงี้ย เราจะเห็นแบบเนี่ยเขาเลี้ยงอินทรีแล้วก็ไปใช้ล่าสัตว์ คือที่เนี่ยเขายังอนุรักษ์ไว้อยู่ครับหมายความว่ามีหลายครอบครัวครับที่เขาแบบยังยึดถือขนบธรรมเนียมเดิมครับ ก็จะมีการแบบเลี้ยงอินทรีตั้งแต่เด็ก ๆ ก็นั่นแหละครับ เราก็สามารถติดต่อเพื่อเข้าไปดูเข้าไปเห็นแบบวิถีชีวิตของจริงได้ เดี๋ยวตอนนี้เรามาที่บ้านของเขาเลย ซึ่งอาเอิร์ธติดต่อไปแล้วนะครับ
ก็คือเออเมื่อกี้เข้าไปในบ้านเขามาครับก็คือบ้านที่เรามากับเขาเนี่ยจริงๆเขาเป็นครูเขาเป็นเหมือนโรงเรียนสอน แบบสาธิตอินทรีย์อะไรเงี้ยก็จะมีนักเรียนมามาเรียนกับเขา
อือฮะ
เออแล้วก็ เขาเมื่อกี้เขาให้เราดูว่ามันมีเหยื่อที่เขาเขาใช้อินทรีล่ามาแล้ว มันจะมีพวกเอ่อ
แล้วก็
jackal มี wolf พวกหมาป่าอะไรเงี้ยที่เราเห็นตามแบบ winter season น่ะ ซึ่ง winter season เนี่ยมันคือช่วงที่เขาจะเป็น hunting season ของเขาช่วงที่เขาล่าเหยื่อได้
เดี๋ยวนะเขาล่าหมาป่าเหรอ
ใช่ล่าหมาป่า
หมาป่าเลย
เมื่อกี้แบบ
มีหนัง
เหรอ
เป็นแบบขนมันเลยอะทั้งตัวเหมือนล้อหนัง
แล้วอินทรีมันล่าหมาป่ายังไงก็จิกหมาป่าอะไรเงี้ย
ก็น่าจิกมาอะไรอย่างนั้น
โบคอนบาเอโวเป็นหมู่บ้านทางตอนใต้ของทะเลสาบอิซิคุน หมู่บ้านนี้นะก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหนึ่งสอง โดยผู้อพยพชาวรัสเซียครับ ในตอนแรกเนี่ยนะครับมีชื่อว่าคลาวซอฟกา ก่อนที่ในปี หนึ่งเก้าสี่สี่ จะถูกเปลี่ยนชื่อมาเป็นชื่อในปัจจุบันครับ เพื่อเป็นเกียรติแก่จูมาโบคอนบัฟ นักกวีและนักเขียนบทละครชื่อดังของคีร์กีซสถาน โดยหนึ่งในสิ่งที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวมาที่หมู่บ้านแห่งนี้เลยก็คือ การล่าสัตว์ด้วยนกอินทรีครับ เป็นวัฒนธรรมเก่าแก่นะที่ปัจจุบันเนี่ยถือว่าโหหาดูยากมากนะ นกอินทรีเนี่ยที่ใช้เป็นสายพันธุ์ Golden Eagle ซึ่งจะมีขนาดใหญ่กว่าอินทรีทั่วไปนะ โดยตัวเมียจะมีขนาดใหญ่กว่าตัวผู้หนักถึง เก้า กิโลกรัม ในขณะที่ตัวผู้หนักสุดประมาณ ห้า กิโลกรัมเท่านั้นเอง พวกมันเนี่ยนะครับถูกฝึกมาให้ล่าสัตว์เช่นสุนัขจิ้งจอกหรือว่ากระต่าย โดยผู้ฝึกนกอินทรีเหล่านี้จะเรียกว่าเบอร์คุชิ ต่อหนึ่งคนเนี่ยจะมีนกอินทรีได้แค่สองตัวเท่านั้นนะครับ และการเป็นเบอร์คุชิเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เพราะว่าต้องเลี้ยงนกอินทรีตั้งแต่ยังเป็นลูกนก และต้องใช้เวลาร่วมกันกว่า ยี่สิบ ปีเพื่อสร้างสายสัมพันธ์ ก่อนจะปล่อยมันกลับคืนสู่ธรรมชาติเพื่อให้มันมีอิสระและขยายพันธุ์ต่อไป และเบอร์คุชิมักจะถ่ายทอดเป็นรุ่นสู่รุ่นในครอบครัวครับ แต่ในปัจจุบันนะคีร์กีซสถานเนี่ยเหลืออยู่เพียงแค่ สิบแปด คนเท่านั้นเองนะครับ แต่การล่าสัตว์ด้วยนกอินทรีแบบนี้ยังพอมีให้พบเห็นได้ในประเทศอื่นๆ เช่น คาซัคสถานและก็มองโกเลียนั่นเอง ซึ่งก็ล้วนเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมเร่ร่อนคล้ายกัน ส่วนใครครับอยากมาดูสาธิตนกอินทรีแบบเราต้องมาที่เมืองนี้นี่แหละ
โอ้เมื่อกี้เห็นวิวข้างทาง สวยมากฮะ ข้างหลังเป็นภูเขาเทือกเขาเทียนซาน ฝั่งนี้อยู่ติดกับจีนนะแล้วก็เสียงน้องร้องฮะ นี่ น้องกำลังร้องเลย นะ หุย น้องร้องตลอดเลย
This young,
This young อ่า
two years old.
Two years.
สองขวบ
สองขวบร้อง
ร้องเยอะ อ๋อ ยังเด็ก
This starting for demonstration.
โอเค
โอเค
Yeah, okay.
We can start.
Two, this uh, fly. Uh, one, this uh, special for fox's skin, attacking for cage. His second uh, flight is uh, go, this owner is calling.
อ่า
He's sitting for.
ไป เขาส่งเด็กฝึกงานไปแล้ว โทรอะไรบ้างครับ
ให้แบบดูว่าล่ายังไงอัน
ให้มาเออ
อืม
หนึ่งครับ แล้วก็แบบว่าเรียกมันกลับมาที่แขนอะไรอย่างงี้
อืม
ประมาณนี้
อืมเขาไปไกลแล้วฮะ เสียงเงียบไปแล้ว ไปไกลเลยอาจยังร้องอยู่ อ๋อ ไอที่ร้องเมื่อกี้คือบอกหิวหิวหิวเหรอ
หิวหิวหิว
เหรอ อ๋อเหรอ หิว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 เงี้ย ได้ดิ อ๋อ นี่ไง อันนี้สมมุติ
อันนี้ใช่
อ่ะ ไป เอิร์ธไปใส่หางอันนี้
ไม่ใช่เขาจะวาง
<laughs> อ๋อแต่นี้มันตัวจริงนี่ใช่ไหม
This uh, fox skin,
ฟออ่าจิ้งจอก
special for training his skin.
เป็นแค่ หนังเท่านั้น
This uh, catching for baby eagles. I am
อ่าฮะ
อ๋อ
starting for foxes.
อ่าฮะอ่ะ
Two, three days is uh, no eat eagles. And this uh, skin of piece of meat looking for attacking.
อือฮึ
Yeah.
โอ้แป๊บหนึ่งนะ เขาเดินขึ้นเขาไปแล้วอะจริงจังมาก
บอกว่าเขาจะไปปล่อยบนนู้น
เหรอ ปล่อย โอ้โห มีหน้าล่ะให้เด็กฝึกงานไป <laughs> เพราะมันเหนื่อยนี่เอง ไม่รู้เขาให้ตามมาก็ตาม ข้างๆมีฝูงแพะอยู่นะครับ อันนี้เขาถืออะไรไม่รู้เหมือนธนูอันหนึ่ง ส่วนคนนั้นก็ถือหนังจิ้งจอก ส่วน eagle ขึ้นไปบนนู้นแล้วนะฮะ Ready โอ้ยบินแล้ววิ่งมาแล้ว อุ้ย อุ้ย โอ้ยเก่งมาก น้องไม่ปล่อยด้วย น้องจับแน่น น้องบอกของกู อ้าว เห็นหน้าพวกเราแล้ว
โดนแน่
<laughs> น้องบอกหิวเพราะว่ากินไม่ได้เนี่ยน้องบอกแพะตรงนู้นน่ากินกว่าอีก ให้รางวัล กินแล้วลูก นี่ครับมีคนขี่แยกนะครับแยกก็คือตัวจามารีอ่ะวัวมีขนนะแล้วก็ไล่ต้อนแกะเอ๊ะแพะฝูงแพะนะฮะเหมือนอยู่กลางทะเลทรายอะไรสักอย่างหนึ่งงงๆเหมือนกันสวยมาก เดี๋ยวจะมีการโชว์อีกรอบหนึ่งนะฮะว่า เขาล่าเหยื่อยังไง เรียบร้อยครับรอบสองก็จะเป็นโชว์เรียกมาที่แขนนะครับน้องก็บินลงมาอย่างแม่นยำนะครับ เท่มาก นี่เห็นแบบใกล้ชิด อุ๊ย
Hey, go go to fly.
แน่น
Strong, okay?
โอเค โอเค strong strong ด้วย <laughs> เพราะเดี๋ยวมันจะบินหนีเขาบอกอ๋อ ดีไงล่ะอย่าลูกอยู่ด้วยกันก่อนน้องร้องแสบแก้วหูเหมือนกันนะหูแบบ touch him
ได้
โอเค here เออ
ไม่ครับ พอจับได้
<laughs> น้องจะบินแล้วเนี่ยพร้อมจะโผล่แล้วเนี่ย หนัก กล้ามจะขึ้นแล้วเนี่ยน้องมันจะโผล่ไปกับลมแล้วเนี่ย โอ้ยรู้แล้ว โอ้ยหนัก เสร็จยัง <laughs> โอเค อ๋อ อ๋อ เก่ง เก่งมากไป ไกด์
อุ้ยไม่เอา
เอ้ยอะไรไม่เอาอะไรอ่ะไม่เอาอย่างเดียวเลย
ขอให้ทุกคน
เดี๋ยวไม่มีรูปนะ
ทุกคนก็ต้องถ่าย
ขอให้ทุกคน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเขาบอก
โอเคยิ้มสวย
<laughs> และนี่แหละครับคนแรกที่จะโดนอินทรีฉกหัว นะครับ
เฮ้ย
นี่ สิ้นสิ้นชีพแน่นอน
เขาบอกว่าถ้าหงายมือนิดนึงมันจะบินวะจะกลางปีก
คนมาในห้องเลย
เฮ้ย
Барбы сенде?
และนี่คือคนสุดท้ายครับ
Жок, ошо заказ кылса болот экен.
คนนี้แหละ ที่จะโดนฉก
Кытайдан, э?
นี่ใส่เข้าไปแล้วรับรู้ถึงน้ำหนักของมันซะ ตาย เมินนี่คือคำว่าอินทรีเมิน แต่ตอนพี่มันกลางตลอดเลยนี่
ใช่ พี่ไม่ได้ปิดใช่ปะ
ไม่โดยสัญชาตญาณอินทรีต้องกลัวความแข็งแกร่งของพี่
หนักมาก
เดียวเยอะใช่ เรียบร้อยครับวิธีการส่งมอบ อินทรีทองนะครับ ขอบคุณมากครับผม โอ้ย เขาอ้อนเป็นเด็กเลยอะ
โอ้นี่เขากลางเลย
เออ ต้องแบบเขานี่เป็นไงนกถึงเท่ตัวนี้ห้าโล
ตอนนี้ห้าโล
อันนี้เป็น medium นะถ้าเป็นตัวใหญ่คือ
medium
ถอยหง
ประมาณเก้าโล
โอ้โห
This uh, male
อ่ะฮะ
maximum five.
อ๋อ
อ๋อ if male maximum is
ตัวผู้ทำไม
ถ้าตัวผู้แค่
five
ตัวเล็ก
ห้าถ้าตัวเมียใหญ่กว่า
เก้าโล
ที่มาของคำว่าเมียใหญ่กว่าเสมอ
ของฝากของฝาก
ใช่
Souvenir
เอาไป
Give me
ใช่
thank you
แล้วคุณจะโดนเหยี่ยวจิกไม่ใช่อินซีอินซีเขาจะสาธิตการยิงธนู คือเขาอยากอวดแหละ แต่คนนี้เขามีอะไรจะอวดเยอะเหลือเกินเอา มา
It's special arrow.
อ่าฮะ
Yeah,
ใช่ใช่มีเสียงเสียงมันพุ
เขาทำอะไรอ่ะ
โอ้ไปลงนู่น
งงงง
โอเค เอ้ย
Your fingers no.
โอเค
Oh!
เอ้ย
<laughs>
เอาไม่มีใครถ่ายตรงนู้นอ่ะ
เอายัง
Yeah,
อ้าว
พี่บอยขออีกรอบ
yeah.
one more one more
One more.
อ่ะอีกรอบนึง
เข้าตรงกลางเลยนะ
นึก นึกว่าเย็น
ติดเขาอ่ะเข้าตรงกลางเลยเหรอ
นึกว่าเย็นถ่ายตรงนู้น
เออ
เฮ้ย ให้หนูถ่ายนู้นนะ
เข้าตรงกลางเลยโอ้แล้วมันจะได้ไหมล่ะ
อันนี้ผมถ่ายกว้าง
อ่านวิดีโอมา
โอ้
Ah. <laughs>
โหเข้าตรงกลางเลย
ไม่เข้า
Oh.
โอ้ยเข้าเป้า
แต่ลูกแรกผมเข้ากลางเลยฮะ
มาได้สิบเลยนะ
ผมเนี่ยแหละ ผู้เลี้ยง eagle นะครับดูเหยี่ยวเสร็จก็มาสอนแล้วยิงธนูต่อนะครับ วิถีดูวิถี ดึงอีก
Sure, sure.
ดึงอีก
More, more,
ดึงอีก
more.
<laughs> มันแข็งมันแข็ง ใช่ มันใช้แรงเยอะต้องแข็งแกร่งแบบพี่เนี่ยแหละ นี่ครับ จิ้มไปเลยครับที่พื้นทราย
โอ้ย And and this one
Maybe around sixty seven seven sixty
Sixty.
sixty five something like that.
Uh,
Yes.
นะครับช่วงไถตังนักท่องเที่ยว <laughs> ไม่ใช่ เขาเขาสะสมเหรียญเขาสะสมเหรียญเขาอยากได้เหรียญไทย
นี่ไง ผมก็เลยให้
So okay.
โอเค
โอเค
thank you
Good luck.
thank you so much
Thank you.
thank you good luck
Good luck. Good training.
Very fun.
นะ
Thank you.
เดี๋ยวเรียบร้อยนะครับ ภารกิจของวันนี้ฮะเดี๋ยวเราจะหาข้าวกินก่อนเข้าที่พักนะครับ ก็เป็นอันจบครับ น่ารักมากนะครับ อยากให้ทุกคนมาสัมผัสบรรยากาศนะครับดูแล take care ดี ผมสังเกตอะไรว่าแล้วคนคีร์กีซน่ารักมาก friendly มากๆ ถึงโรงแรมแล้วนะครับ ตอนแรกคิดว่าโรงแรมปิด มืดมากดูดิ ผมยังงงเลยว่ากุ๊กกูหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวลองไปเข้าไปดูว่าเป็นยังไง มีแค่ไฟนี้ที่เปิดครับแต่ว่าประตูรั้วปิดต้องมาเปิดเองตอนแรก ดูดิ ทุกคนหน้าโรงแรมคงไม่เปิดอะไรหรอก มีไฟตรงนี้เปิดแค่นั้นนะแต่ว่าตัวโรงแรมมืด ตอนแรกงงเลย เรียบร้อยครับ ถึงห้องนะครับ ห้องโอเคอยู่นะครับ ไม่กุ๊กกู ต้องบอกว่านี่มันเป็นเมืองเขาเรียกว่าเป็นเมืองแวะ เพราะว่าแทนที่เราจะไปต่อนะครับ จะต้องไปหลายจุดแล้วก็ตรงนี้เป็นจุดที่รู้สึกว่าเออแวะนอนเพราะว่าเป็นระหว่างทางนะครับ เป็นเมืองที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไรนะ แต่เราก็เออ ก็แวะนอนเมืองนี้แหละ เพราะว่ามันอยู่ฝั่งซ้ายสุดนะครับของทะเลสาบ และทั้งหมดวันนี้ครับก็เป็นฝั่งใต้ทะเลสาบสวยมาก ผมจะบอกว่าแบบโอ้ตลอดสองเส้นทางสวยจริงๆนะ เสียดายอย่างเดียวแค่ที่หนึ่งที่เราไปฝนตกนะครับ ที่เป็นแบบพวกจุดพักผ่อนของยูริกาการินนะครับ ก็เลยไม่ได้แบบถ่ายความสวยงามมา แต่จริงๆแล้วมีภาพตอนสวยงามก็คือสวยมาก โอเคครับ นี่คือคีร์กีซสถานนะครับ ยังมีอะไรอีกเยอะแน่นอนนะฮะ รอติดตามต่อไป วันนี้ไปแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย